เอาครับ สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับ เอ้ย พอดีเลยครับ
สวัสดีจ้า
พาเด็กน้อยมาเล่นนะครับบัดนี้
อ่าเอาค่ะ
เบิ่งเลยครับอิหยังครับนี่เต็มอยู่บนจิโปมนะครับนี่ นี่อันนี้คือตั๊กแตนเลี้ยงเด้อครับนี่พุ่น <laughs> การ์ตูนไปไทยแล้วโบยาย ตูน
มันสิออกมันสิออก
นี่ เฮ้ยมันสิออกอย่าไปเปิด
มันสิออก
นี่ครับ ปื๊ดครับเพิ่นเลี้ยงได้จั่งใดเบิ่งครับบ่ได้เสียหยังนะครับได้เสียแต่เงินซื้อไข่มานะครับ แล้วก็
ในบัว
หญ้าเฮาหาให้กินได้เอาเดี๋ยวผมพาเบิ่งไข่ครับ นี่ นี่ไข่มัน ผมมันนึกว่ามันก้อนน้อยๆนี่เป็นไข่เด้อ ไหนแท้ขี้มันนะครับ ผีไข่มันของแท้ นี่เดี๋ยวเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ
เด็กก็ ตัวนี้เลย
เล่นบ่ได้เด้นี่
ตัวน้อยๆให้น้องน้องมันผู้น้อยไหม
เดี๋ยวเด้อ
มึงไหม มึงก็ยังใส่ได้
นี่ครับมันสิออกจั่งซี้ล่ะ อืมครับผมก็เคยเห็นนะครับ ไข่ตั๊กแตนนะครับ เกิดมา ถามยายเบิ่งแล้วครับว่าขีดละพันนะครับ เบิ่งครับเลี้ยงมาก็สิได้ลักษณะนี้ล่ะ โอ้พอเลี้ยงไว้ถ้ากินอยู่เด้อครับนี่ส่ำนี่ เอาบ่กีตาร์เอาไปบ่ ฮะ เอา นี่ พืดมึงนี่นี่ตัวใหญ่ สุดสุดนั่นเอาไปขายหมดแล้วติ โอ้อันนี้สุดไหม นี่ครับ สุดหนึ่งผมซื้อกินอยู่เลยครับนี่ ป๊าดหญ้าเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะไปหาเกี่ยวมากินหมดคุหญ้า นี่ เปิดบ่ได้เปิดบ่ได้เพิ่น เปิดบ่ได้เอาบ่ได้มันสิกัด
ฮะ
เบิ่งมาเบิ่งพ่อพาเบิ่งมาพี่พี่มาเบิ่งทางพี่เร็วนั่งเบิ่งไปรีบเร็วพี่ มานั่งเบิ่งทางพี่อุ้ยแมวก็มีพุ่นเห็นบ่แมว
แม่เร็วๆแม่สิย่างปลาสู่กิน
นั่นเห็นบ่มาเบิ่งนั่งเบิ่งพี่เต็มอยู่พี่น่ะ แมวก็มีไปเบิ่งแมวก้มเบิ่งก้มเบิ่ง เป็นหยัง เออโอ้ยพ่อแมว นี่ครับ ในใจก็อยากเลี้ยงอยู่ดอกครับ เราต้องหา เราต้องหาอั่นซื้อด่างเขียวนะครับเฮ็ดคอกนะครับแล้วก็ซื้อไข่มัน ซื้อไข่จักขีดหนึ่งขีดละพันนี่ล่ะ ได้เกียร์เหี้ยอิหยังบ่นี่
เกียร์แต่หญ้าค่ะ
อันนี้เอาไปหยัง
อันนี้เพาะไข่
อ๋อเอาใส่อันกะคู่ไว้จั่งซี้ติ
แม่นแล้วบ่อันนี้ต้องสิใส่ ใส่ขัน
โอ้อันนี้เพิ่นสิเอาใส่ขันนะครับ นี่เพิ่นสิเพาะไข่บ่เคยเห็นดอกว่าว่ามันเกาะเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นไข่มัน นี่ครับเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ด อันเก็บคู่มือติอ้าย
บ่สองมือเก็บเที่ยนึง
อืม
สองวันเก็บหนึ่งครั้ง
เบิ่งครับเบิ่งนำกันเพิ่นเอาใส่ขันนะครับ ใส่ขันแล้วก็เอาเข้าไปวาง
เอามา เอาไปมันนอน
โอ้อันนั้นเอาไว้ยังอั่น
ใส่
เอาเดี๋ยวใส่ยัง
นี่เด้เขาก็สิใส่นี่เด้บัด
โอ้ เอาเชียงใหญ่ไทยใหญ่
อยู่ในกะละมังพุ่นน่ะ
ซื้อมาคือได้
ซื้อมา
โอ้ย ว่ามันได้ปื๊ด โอ้ย มีอยู่ติว่าเขียงใหญ่จั่งซี้เอา เบิ่งหนะครับตัวส่ำฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก วานปลานิล ซี พี อืมสิเฮ็ดอิหยังกินนี่
โอ้ยเผ็ดเผ็ด สิย่าง
โอ้ย่างปลาเข็งนะครับเพิ่นสิย่างปลาเข็งกินแลงนะครับมื้อแลง เบิ่งตั๊กแตนผมสะออนนะครับเอาครับคลิปนี้ไปก่อนครับฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณครับ